ทรงมีวิธีรุกฆาศึกให้แพ้ภัยตัวเรื่องในชั้นแรกมีอยู่ว่าปริพาชกชื่อสระพะเคยบวชอยู่ในธรรมวินัยนี้แล้วละทิ้งไปบวชเป็นปริพาชกเที่ยวร้องประกาศอยู่ว่าตนรู้ทั่วถึงธรรมวินัยของพวกสมณะสักยะบุตรทั่วถึงแล้วไม่เห็นดีอะไรจึงหลีกมาเสียครั้นความนี้ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จไปสู่อารามของพวกปริพาชกนั้นและสนทนากันในกลางที่ประชุมปริพาชกทรงถามเฉพาะสระพะปริพาชกให้บรรยายออกไปว่าทมวินัยของพวกสมณะสักยะบุตรนั้นเป็นอย่างไรตรัสว่าสระพะได้ยินว่าท่านกล่าวดังนี้จริงหรือว่าธรรมของพวกสมณะสักยะบุตรนั้นเรารู้ทั่วถึงแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงนั่นเองจึงหลีกมาเสียจากธรรมวินัยนั้นดังนี้ไม่มีคำตอบจึงตรัสถามเป็นครั้งที่สองสอรพะท่านจงพูดไปเถิดว่าท่านรู้ทั่วถึงทรรมวินัยของพวกสมณะสักยะบุตรอย่างไรถ้าท่านพูดไม่ครบถ้วนเราจะช่วยพูดเติมให้ครบถ้วนถ้าคำของท่านครบถ้วนถูกต้องดีแล้วเราจะอนุโมทนา นิ่งไม่มีคำตอบอีกจึงตรัสถามเป็นครั้งที่สามสรพะท่านจงพูดเถิดทมวินัยของพวกสมณะสักยะบุตรนั้นเราเป็นผู้บัญญัติเองเราย่อมรู้ดีถ้าท่านพูดไม่บริบูรณ์เราจะช่วยพูดเติมให้บริบูรณ์ถ้าท่านพูดได้บริบูรณ์เราก็จักอนุโมทนานิ่งไม่มีคำตอบในที่สุดพวกปริพาชกด้วยกัน ช่วยกันรุมขอร้องให้สรพะปริพาชกพูดสรพะก็ยังคงนิ่งตามเดิมพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสข้อความนี้ปริพาชกทั้งหลายถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่าท่านอวดว่าท่านเป็นสัมมาสัมพุทธ,ธะแต่ทำเหล่านั้นท่านยังไม่รู้เลยดังนี้เราก็จักซักไซสสอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซสสอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้วย่อมหมดหนทางย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสมประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือตอบถลากถายนอกรูกนอกทางบ้างแสดงความขุนเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจออกมาให้ปรากฏบ้างหรือต้องนิ่งอัน หมดเสียงเกอ้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรพะปริพาชกนี้บ้างปริพาชกทั้งหลายถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่าท่านอวดว่าท่านสิ้นอาสวะแต่อาสวะเหล่านี้เหล่านี้ของท่านยังมีอยู่ดังนี้เราก็จักซักไซสสอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดี เขานั้นครั้นถูกเราซักไซสสอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้วย่อมหมดหนทางย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือตอบถลากถลายนอกลู่นอกทางบ้างแสดงความขุนเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจออกมาให้ปรากฏบ้างหรือต้องนิ่งอั้นหมดเสียงเกอ้อเขินคอตก ก้มหน้าซบเศร้าไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรพะปริพาชกนี้บ้างปริพาชกทั้งหลายถ้าผู้ใดกล่าวหาเราว่าท่านแสดงธรรมเพื่อประโยชน์อันใดประโยชน์อันนั้นไม่เป็นทางสิ้นทุกข์โดยชอบแก่บุคคลผู้ประพฤติตามดังนี้เราก็จักซักไซสสอบถามไล่เลียงเขาให้เป็นอย่างดีเขานั้น ครั้นถูกเราซักไซสสอบถามไล่เลียงเป็นอย่างดีแล้วย่อมหมดหนทางย่อมเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจะตกอยู่ในฐานะลำบากสามประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือตอบถลากถลายนอกลูนอกทางบ้างแสดงความขุนเคืองโกรธแค้นน้อยอกน้อยใจออกมาให้ปรากฏบ้างหรือต้องนิ่งอั้นหมดเสียงเก้อเขินคอตก กมหน้าซบเ้าไม่มีคำพูดหลุดออกมาได้เหมือนอย่างสรพะปริภาชคนี้บ้างดังนี้